ประทานโทษนะผมก็ไม่เก่งเรื่องระหว่างประเทศนะครับถ้าเป็นผมนะ ผมจะปิดแนวชายแดนปิดด่านถาวรและปิดด่านชั่วคราวระหว่างไทยกับกัมพูชาทั้งหมด ตั้งแต่จังหวัดตราดสระแก้วขึ้นไปเลยยันปราสาทเขาพระวิหารเลยนะครับ ปิดครับในเมื่อท่านเกเรอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากจะญาติดีกับท่านแล้ว เราปิดเป็นสิทธิ์ของเราครับเราปิด เราปิดครับพอปิดปุ๊บคนที่เดือดร้อนเนี่ยใคร พี่น้องประชาชน กัมพูชา นะครับ แล้วตัดน้ำตัดไฟที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมด ตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมดนั่นคือรายได้หัวใจหลักของคุณและคนที่ไปเล่นในบ่อนคาสิโนคือใครคนไทยแม่งข้ามไปเล่นทั้งนั้น ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ทหาร ห้ามคนไทย ข้ามไปเล่น เจ๊งชิบหายเลยครับ เจ๊งชิบหายเลยแล้วก็อย่ามาเจรจานะ ท่าน ท่านไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาร้องไห้อีกนะ นะครับ อย่าไปสนใจครับ เราเป็นผู้ใหญ่เด็กมาเกเรอย่างนี้มันก็ต้องฟาดกันนะครับ ปิดด่านครับ ตัดน้ำตัดไฟครับมาตรการขั้นต่อไปก็คือผลักดันแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานประเทศไทยทั้งหมดกลับประเทศคุณ ผมจะรับแรงงานเมียนมาและลาวเมียนมาและลาวจะดีใจ แรงงานกัมพูชามาทำงานประเทศไทยกี่แสนคน และคนที่คุณโพสต์มาท่านสมเด็จฮุนเซนโพสต์ท่านอาจจะได้ใจคนกลุ่มหนึ่งว่าเอ้ย เจ้านายกูแจ๋วเว้ย แม่ไม่ยอมเว้ยแต่ไอ้พวกที่โดนส่งแรงงานกลับไปพวกที่สูญเสียผลประโยชน์จากการค้าขายชายแดนพวกที่มีผลประโยชน์จากบ่อนจะเริ่มเกลียดคุณและทุกคนจะลุมเกลียดคุณเราทำแค่นี้พอนะครับ นะครับขั้นต่อไปก็ถอนเอกอัครราชทูตกลับมา กูไม่คบมึงแล้ว เกเรเรื่อยเลย ท่านต้องการให้เราเนี่ยลั่นไปก่อน พอลั่นไปก่อนก็บอกไทยเป็นประเทศใหญ่กว่าแล้วไปรังแกเขาแล้วจะเอาพยานหลักฐานนี่ไปฟ้องศาลโลกเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยแผนอย่างนี้มาอีกแล้ว